สวัสดีครับทุกคนกลับมา EP 2สำหรับพาร์คอยากเล่าใน McDonald's นะ Happy Meal กันอีกแล้วนะ เรามาต่อกันนะครับกับเรื่องประเด็นของคุณค่าทางโภชนาการกันบ้างนะครับ เรื่องคุณค่าทางโภชนาการนะครับ ที่ต้องพัฒนาให้เด็กนะครับ ที่ยังไม่ไหวนะครับต้องปรับปรุงนะครับสูตรทางโภชนาการนะครับ ให้อาหารเซตนี้เนี่ยผ่านโภชนาการของสหรัฐนะครับ แล้วก็มีกฎหมายเกี่ยวกับการโฆษณานะครับ ที่มีอาหารขยะอยู่เยอะนะครับ เขาไม่ให้อาหารขยะเนี่ยมีผลนะครับทำให้ คนอเมริกาเนี่ยอ้วนนะครับ ในปี 2010 นะครับ McDonald's นะครับเขาให้ปรับเปลี่ยนนะครับแผน อาหารนะครับ Happy Meal นะครับให้ดีต่อสุขภาพนะครับด้วยการลดไซส์เฟรนช์ฟรายให้เล็กลงขนาด 1.1 ออนซ์นะครับแล้วก็เพิ่มแอปเปิลสดนะครับมากกว่า 2 ปีถัดมานะครับ McDonald's นะครับได้ประกาศเพิ่มปลาพลอตนะครับแต่ต้องเก็บเงินนะครับเพื่อซื้อเพิ่มเพื่อไม่ให้เกิดอาหารฟาสต์ฟู้ดมากเกินไปสำหรับเด็กนะครับ แล้ว ในเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ ความสำเร็จของ Happy Meal นะครับแล้วก็ McDonald's นะครับ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเด็กๆนะครับที่ทำให้ Happy Meal เนี่ยสำเร็จมาได้ถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่าจากข้อมูลนะครับ Sense 360 นะครับ ช่วงเวลาที่มีลูกค้ามาซื้อ Happy Meal มากที่สุดเนี่ยคือตอนเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงนะครับ ซึ่งเป็นคิดเป็นนะครับ 9.9% ของปริมาณการเข้าใช้บริการของ McDonald's ทุกวันตอนเที่ยงนะครับ ขาย Happy Meal ประมาณ 320,000 ชุดต่อวันนะครับ Happy Meal เนี่ยนะสร้างรายได้นะครับ 5,300 ชุดต่อนาทีเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ จึงไม่น่าแปลกเลยนะครับทำไมชุด Happy Meal ถึงทำยอดขายได้มากกว่า 1,000 ล้านชุดต่อปีในแต่ละประเทศนะครับ อาหารหลักนะครับของ Happy Meal มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อาหารหลักของ Happy Meal นะครับก็จะมีเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็เบอร์เกอร์ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็นักเก็ตกล่องเล็กนะครับ ส่วนเครื่องเคียงนะครับ ก็จะมีเฟรนช์ฟรายแอปเปิลสไลด์โยเกิร์ตแล้วก็สลัดนะครับ เครื่องดื่มก็จะมีนมน้ำผลไม้น้ำอัดลมนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณ